ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พามาชมการห่ออะโวคาโดปีเตอร์สันนะครับ บางคนปลูกทานเองต้นสองต้นนะครับ ก็ว่ามีลูกประมาณ10ลูกแต่ไม่ได้กินนึกว่าเพราะว่าเน่าหมดนะครับได้กินครึ่งลูกนะครับ แต่ถ้าปริมาณเยอะการห่อคงไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ในการห่ออะโวคาโดนะครับ ก็ ผมก็ห่อมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ที่สวนก็รวบรวมสายพันธุ์ ผลผลิตยังไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ปีเตอร์สันนะครับ อายุก็5 ปีกว่าแล้วนะครับ รสชาติดีนะครับ ปีนี้ก็ดกใช้ได้นะครับ ผมก็ห่อเริ่มห่อเกือบ 50% ไปแล้วนะครับ ก็ใช้ถุงห่อมะม่วงนะครับ ขนาด 30 ไมครอนความสว่างนะครับ รสชาติอร่อยมากนะครับ ก็ให้แม่บ้านส่งให้เพื่อนนะครับ ทานนะครับ ก็รับว่าอร่อยหอมหวานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากชิมอะโวคาโด จากไร่ประณิตานะครับ สายพันธุ์นี้ก็ ประมาณกปลายกรกฎาคมถึง 20 สิงหานะครับ 20 สิงหานี่คงจะเก็บหมดต้นไปเลยนะครับ ก็ได้ทดสอบแล้วเวลามันร่วงลงมาในถุงห่อนะครับ เอาไปผ่าแล้วแห้งเนียนนะครับ อร่อยนะครับ ถ้าใครอยากลองก็ ติดตามดูนะครับ เพจไร่ประณิตานะครับ ปีนี้คงได้ ชิมกันนะครับ คงเยอะอยู่นะครับ ผมก็ฉีดยาลานะครับ ยาลาแอนทราโคนนะครับ บางๆแล้วก็ห่อนะครับ ปัญหาอะโวคาโดคือแอนแทรคโนสขั้วเน่านะครับ ขั้วเน่าแล้วก็หลุดร่วงเลยนะครับ นั้นทำให้ผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับ ไม่มีปริมาณเยอะนะครับ งั้น คนที่ท่านที่ทำสวนอะโวคาโดก็กลัวโรคแอนแทรคโนสนะครับ งั้นเขาพยายามตัดแต่งกิ่งใบให้โปร่งนะครับ ให้แสงแดดได้ลงนะครับ อันนี้ผมก็สั่งจากทางเน็ตนะครับห่อก็เป็นห่อมะม่วงชินฟงธรรมดานะครับ แล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนนะครับ ดูแล ทุกเดือนนะครับ จนกว่าจะได้เก็บเกี่ยวนะครับ เก็บผลผลิตนะครับ เพราะว่าเก็บข้อมูลแม่ค้าส่วนมากจะ มีปัญหานะครับอะโวคาโดรับมาก็อ่อนแล้วก็เน่า อีกส่วนหนึ่งก็คือแอนแทรคโนสนะครับ ก็คือบางสวนก็ไม่ได้ฉีดยาหรือไม่ได้ดูแลนะครับ คือมองในสายตาก็ไม่เห็นแต่เวลาผ่าลูกออกมานะครับ ทานไม่ได้เลย นี่คือเป็นปัญหานะครับ บางทีการห่อผลอาจจะ ลงทุนต้นทุนเยอะกว่าก็ใช่นะครับ อันนี้ก็ถุงละบาทกว่านะครับ แต่ว่าเมื่อเราส่งให้ลูกค้าแล้วเขาก็โอเคครับ สมกับเม็ดเงินที่ซื้อไปนะครับ ก็ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ประมาณเกือบ เท่าหัวแม่มือก็ห่อได้แล้วนะครับ ก็สังเกตที่ขั้วนะครับ ถ้าขั้วมันเหี่ยวแห้งก็เรา เด็ดทิ้งเลยนะครับ ว่าจะเป็นขั้วแอนแทรคโนสแล้วที่เน่าดำๆแล้วเราไม่ต้องห่อนะครับ เดี๋ยวมันก็จะหลุดร่วงลงมาเองนะครับ ปีนี้ก็โอเคนะครับปีเตอร์สันนะครับจากไร่ประณิตานะครับ ผมก็ให้คุณครูที่โรงเรียนไปทานนะครับ ก็ว่าอร่อยนะครับปีเตอร์สัน รสเขาจะเข้มข้นกว่านะครับกว่าสายพันธุ์อื่นนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ การค้าที่คนต้องการเยอะนะครับ เวลาห่อแล้วเขาจะไม่มีค่อยมีปัญหานะครับ บางสายพันธุ์ถ้าฉีดยาไม่ทันเนี่ยห่อก็ยังเน่าอยู่นะครับ นี่เป็นปัญหานะครับ แต่ปีเตอร์สันนี่ถ้าห่อแล้วนั่นคือเขาโอเคนะครับปีเตอร์สันนะครับ ถ้าท่านใดสงสัยก็ทักมาที่เพจไร่ประณิตาได้เลยนะครับ หรือช่อง YouTube บ้านสวนไร่ประณิตานะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับในเรื่องอะโวคาโดนะครับ บ้านสวนไร่ประณิตานี่ก็อยู่อำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ เบอร์โทรก็ 0898719155 นะครับ ช่วงนี้ต้นพันธุ์ก็มีนะครับ ต้นพันธุ์ปีเตอร์สัน ต้นละ150 บาทก็ เหลือไม่เยอะนะครับ ลูกค้าที่อุดรสั่งไปทีละ20 ต้น สั่งไปงวดแรกก็สั่งอีกพอใจมากว่าต้นอะโวคาโดสวยสดใสนะครับ ทางสวนก็จะแพ็คส่งใส่ตะกร้าอย่างดีนะครับ ไปถึงมือลูกค้า ต้นก็ไม่อบไม่เฉานะครับ ใบไม่ร่วงนะครับ ถ้าต้นเสียหายก็จะดีเคลมให้นะครับ ทุกท่านที่สั่งต้นไม้จากอะโวคา ต้นสั่งต้นอะโวคาโดจาก <coughs> ไร่ประณิตานะครับ ถ้ามือใหม่หรือสงสัยวิธีปลูกทักมาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ไร่ประณิตาก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ